สิบ ราย แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นตอนนี้ น้องหมา นะฮะเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเลยนะครับในหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยฮะ พันธุ์ที่มีขนมากอย่างเยอรมันเชฟเพิร์ด นะฮะก็เกิดอาการ heat stroke นะครับคือร้อนจัดไปถึงหมอก็ไม่ทันละปรับป้าปรากฏว่าตับแตกเรียบร้อยฮะตับไตไส้พุงพังเรียบร้อยไม่สามารถ จะทำการแก้ไขได้นั่นหมายความว่าในช่วงระหว่างนี้อากาศที่ร้อนจัดสุนัขเขาไม่มีผิวหนังใช้ในการระบายความร้อนเหมือนมนุษย์นะก็ต้องให้อยู่ในอากาศเย็นเป็นสำคัญ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศคงเป็นเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก โดยเฉพาะอากาศร้อนที่ปรากฏว่ากำลังรุกหนักไปทั่วเอเชียเลยทีเดียว เริ่มต้นสถานการณ์ความรุนแรงก่อนปรากฏว่ารัสเซียยึดพื้นที่เพิ่มเติมคุกคาม ยูเครนนะครับ เมืองใหม่อันดับสองของยูเครนขณะที่ผู้นำของยูเครนยอมรับสถานการณ์กำลังแย่ลง กองทหารรัสเซียลุกคืบได้หลายหลายจุดบริเวณเส้นทาง แนวหน้าที่สองฝ่ายสู้รบกัน ในยูเครนนะครับกระทรวงกลาโหมของมอสโก โวนะครับยึดหมู่บ้านได้อีกหลายแห่งในแคว้นโดเนสขณะที่กำลังอยู่ใน ฐานะได้เปรียบในแคว้น คาคิฟนะครับทั้งนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้บัญชาการกองทัพยูเครนออกมายอมรับสถานการณ์ในสนามรบฝ่ายยูเครนนั้นแย่ลง โดยทหารของรัสเซียเข้ายึดพื้นที่เพิ่มเติม และเร่งฉกฉวยความได้เปรียบจากการมีกำลังพลและกระสุนมากกว่าในเวลาที่ยูเครนเฝ้ารออเมริกันส่งอาวุธนะมาให้ตามที่มีการรับปากไว้ ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจปรากฏว่า น้ำมันก็ลงหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะครับคลายความกังวลตะวันออกกลางหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำก็ปรากฏว่าขยับขึ้น จับตาที่ประชุมเฟด ราคาน้ำมันขยับลงกว่าหนึ่งดอลลาร์สหรัฐอเมริกาการเจรจาในกรุงไคโรเกี่ยวกับการหยุดยิงระหว่างฮามาสกับอิสราเอล คลายความ ขัดแย้งลุกลามบานปลายในตะวันออกกลางส่วน Wall Street นะครับปิดบวกและทองคำปรับขึ้นจับตาที่ประชุมคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินในสัปดาห์นี้ นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาค้านศาล นะฮะอาญาโลกออกหมายจับเบนจามินเนทันยาฮูแล้วก็สอบสวน หัวหน้าของผู้นำอิสราเอลฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สหรัฐอเมริกาก็เปิดหน้าชัดเจนฮะเปิดเผยว่าคัดค้านการสืบสวนของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ต่อการกระทำของอิสราเอลในฉนวนกาซาต่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ คนตายไปหลายหมื่นคนนะครับท่ามกลางรายงานว่าเจ้าที่อิสราเอลมีความหวั่นกลัวว่า ศาลที่ตั้งอยู่ในเมืองเฮกแห่งนี้จะออกหมายจับพวกเขาในเร็ววันนี้ ในขณะที่เลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับเชื่อยูเครนยังมีโอกาสชนะสงครามแม้ถูกรัสเซียรุกคืบอย่างต่อเนื่อง เยนสโตเทนเบิร์กนะครับเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับบอกว่ายังไม่สายเกินไปที่ยูเครนจะชนะสงครามแม้เป็นรองทั้งทางด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ทางทหารในการต่อสู้ดิ้นรนรับมือกับการรุกคืบของรัสเซีย ระหว่างที่กำลังรอการส่งมอบอาวุธจากบรรดาพันธมิตรที่ชะงักงันมายาวนานนะครับในขณะที่ ยู เอ็น อ้างมีหลักฐานนะครับขีปนาวุธเกาหลีเหนือถูกโจมตีใส่เมืองในยูเครน เศษซากต่างๆขีปนาวุธลูกหนึ่งที่พุ่งใส่เมืองคาฟคีฟนะครับของยูเครนเมื่อสองมกราคมที่ผ่านมาจากขีปนาวุธนะครับ ชีริสฮาวาซองสิบเอ็ดของเกาหลีเหนือนะครับจากคำกล่าวอ้างของหน่วยเฝ้าระวังมาตรการคว่ำบาตรของสหประชาชาติบอกกับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ ในรายงานสามสิบสองหน้าคณะผู้จับตามาตรการคว่ำบาตรของสหประชาชาติสรุปว่าเศษซากที่กู้มาจากขีปนาวุธลูกหนึ่งที่ตกจากคาร์คิฟยูเครนเมื่อวันที่สองมกราคมปีสองพันยี่สิบสี่มาจากขีปนาวุธซีรีส์วาซองนะครับสิบเอ็ดของเกาหลีเหนือและมันเป็นการละเมิดนะครับมาตรการ ปิดล้อมทางอาวุธที่กำหนดเล่นงานทางเกาหลีเหนือนะครับในขณะที่ เชสเซลฟี่เป็นสมาชิกราชวงศ์ของอังกฤษองค์แรกที่เสด็จเยือนยูเครนหลังเกิดสงคราม สำนักพระราชวังเบคกิงแฮมได้มีการออกแถลงว่าดัชเชสโซฟีนะครับ ได้เสด็จพระดำเนินเป็น คนแรกนะครับเยือนยูเครนได้ทรงเข้าพบกับประธานาธิบดีโวโรโดมีเซเลนสกี้พร้อมภริยาซึ่งถือเป็นการเยือนยูเครนครั้งแรกของสมาชิกราชวงศ์อังกฤษหลังจากที่สงครามกับรัสเซียปะทุขึ้นฮะเมื่อสองปีก่อนซึ่งอังกฤษนั้นก็ให้การสนับสนุน ทางฝั่งของยูเครนอย่างเต็มรูปแบบในขณะที่คุณปู่จีนวัยแปดสิบหกปีนะครับหวนแต่งงาน ครั้งแรกพบนะฮะหลังต้องจากกันไปนานหลายสิบปี ชายวัย แปดสิบหก ปีรายหนึ่งในประเทศจีนแต่งงานเป็นครั้งแรกอดีตเพื่อนรักร่วมสถาบันณมหาวิทยาลัยปักกิ่งหลายทศวรรษที่ทั้งคู่พบเจอกันก่อนแยกย้ายกันไปคนละทิศละทางการแต่งงานทั้งคู่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางโดยประชาคมสื่อสังคมออนไลน์จีนและคู่รักนะครับ แววคนชราได้รับคำอวยพรที่จริงใจจากทั่วสารทิศเป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็ผุดเทรนด์แปลกนะครับข้าวปั้นจากรักแร้ นะครับอบอวนกลิ่นเหงื่อใต้วงแขนสาวๆญี่ปุ่นขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆนะครับอยู่ตลอดเวลาทว่าไอเดียอย่างนี้ทำเอาคนต่างชาติอย่างเราอึ้งไปพอๆกันนะปรากฏว่าตัวอย่างข้าวปั้นที่ปั้นด้วยรักแร้ของสาวที่กำลังติดเทรนด์อยู่ในตอนนี้แม้ปรากฏว่าข้าวปั้นรักแร้จะ ไม่ใช่ของใหม่เสียทีเดียวนะครับแต่หลังจากที่เรื่องนี้ถูกตีแผ่บนสื่อต่างชาตินะครับอย่าง South China Morning Post นะครับก็ปรากฏว่ามียอด เข้าแชร์ทาง Facebook กว่า แปดร้อย ครั้งในระยะเวลาเพียง สาม ชั่วโมงเท่านั้นนะเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่าฟิลิปปินส์ก็โวยถูกยามฝั่งของจีน นะครับฉีดน้ำแรงดันสูงไล่เรือจนเสียหายใกล้สันดอนทะเลจีนใต้ ทางการฟิลิปปินส์ออกประณามยามชายฝั่งของจีนว่ามีพฤติกรรมข่มขู่คุกคามและทำให้เรือของฟิลิปปินส์ลำหนึ่งได้รับความเสียหาย พร้อมปฏิเสธข้อมูลของฝ่ายจีนที่อ้างว่าขับไล่เรือสองลำออกไปจากบริเวณสันดอนพิพาท ยามฝั่งฟิลิปปินส์แถลงนะครับว่าเรือสองลำของฟิลิปปินส์ยืนหยัดในที่ตั้งของตนเอง สันดอนสกาโบโรนะครับซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทกับปักกิ่งในทะเลจีนใต้แต่กลับถูกเรือชายฝั่งของจีนสองลำใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าใส่จนทำให้เรือฟิลิปปินส์หนึ่งลำได้รับความเสียหายนะครับสันดอนดังกล่าวอยู่ภายใต้อธิปไตยของชาติใดแต่อยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ สองร้อย ไมล์ทะเลของฟิลิปปินส์นะครับที่ตั้งสันดอน ทรายแห่งนี้ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญและเป็นแหล่งปลาชุมที่หลายประเทศเข้าไปใช้ประโยชน์อีกทั้งยังเป็นสถานที่หลบภัยสำหรับเรือต่างๆในยามพายุฮะซึ่งจริงๆก็ไปใกล้หมู่เกาะสแปตลีย์แหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ที่จีนเขาทำการครอบครองในขณะที่ภูเขาไฟรวงในอินโดนีเซียปรากฏว่าปะทุซ้ำนะครับอินโดนีเซียสั่งปิดสนามบินเตือนภัยขั้นสูงสุด ภูเขาไฟรวงนะครับ บริเวณเกาะสุมาตรา บริเวณเกาะสุราเวสีของอินโดนีเซียเกิดการปะทุซ้ำอีกระลอกหนึ่งทำให้ทางการต้องสั่งอพยพ ชาวบ้านนะครับและประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยง ขณะที่ท่าอากาศยานนานาชาติที่อยู่ใกล้เคียงต้องปิดทำการเป็นการชั่วคราวและมีการยกระดับเตือนภัยในขั้นสูงเลยทีเดียวนะครับในขณะที่คลื่นความร้อนเล่นงานทั่วเอเชียต้องปิดโรงเรียนออกคำสั่งเตือนด้านสุขภาพ ฟิลิปปินส์สั่งปิดโรงเรียนและเตือนเกี่ยวกับสภาวะ overload นะครับของเครือข่าย จ่ายกระแสไฟในขณะที่บรรดาเจ้าที่ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยได้ออกคำเตือนสุขภาพต่างๆท่ามกลางอากาศที่ร้อนอย่างรุนแรงเข่นฆ่าชีวิตผู้คนในภูมิภาคแห่งนี้ แปลกๆนะครับที่เกี่ยวข้อง นะครับกับเรื่องสงครามในยูเครนจนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกาค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเปิดตัวชัดเจนว่าจะไม่ให้มีการออกหมายจับ นะครับอิสราเอลสำหรับประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับให้ทรัมป์เข้ามาดำเนินการนะมีโอกาสที่อิสราเอลนั้น จะถูกออกหมายจับโดยเฉพาะเบนจามินเนทันยาฮูพร้อมคณะที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ฆ่านะคน นะ ในฉนวนกาซามากกว่า สามหมื่นเก้าพัน รายนะครับซึ่งตายจากสงครามในครั้งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้สหรัฐอเมริกาได้ประโยชน์จากอะไรฮะได้ประโยชน์จากการขายอาวุธเป็นสำคัญ สงครามในยูเครนตอนนี้ทางฝั่งของรัสเซียก็ยังคงชนะอย่างต่อเนื่องในขณะที่ ยูเครนก็กำลังพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องอังกฤษถึงแม้ว่าจะส่งดัชเชสนะครับเดินทางไปให้กำลังใจในฝั่งของยูเครนแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถทำให้ยูเครนชนะสงครามในครั้งนี้เพิ่มเติมได้ ประเด็นเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจฮะสถานการณ์จนถึงขณะนี้นะครับความร้อนได้ทะลุทะลวงไปทั่วเอเชียฮะปรากฏว่ารัฐมนตรี ศึกษาของฟิลิปปินส์ฮะได้มีการสั่งยกเลิกการเรียนการสอนในชั้นเรียนตามโรงเรียนแห่งของรัฐทั่วประเทศเป็นเวลาสองวัน นะครับแล้วก็ได้รับการรายงานว่าเรื่องของความป่วยความดันสูงนะครับแล้วก็เวียนศีรษะเกิดขึ้นกับบรรดาเด็กๆแล้วก็ครูทั้งหลาย นะครับฝ่ายเป็นพันธ์ภูมิภาคนะครับครูก็เป็นกลุ่มการศึกษาก็บอกกับสื่อนะฮะของทางฟิลิปปินส์คาดหมายว่าฟิลิปปินส์ก็จะแตะระดับ ความร้อน สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสในในไม่กี่วันข้างหน้าขณะที่กระทรวงศึกษาก็สั่งหยุดการเรียนการสอน นะฮะเป็นจำนวนมากเรื่องการแออัดและไม่มีเครื่องปรับอากาศนะครับ สำนักงานพยากรณ์อากาศ นะครับ ความชื้นความร้อนมาตรการวัดอุณหภูมิความร้อนซึ่งตามภูมิภาคแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสซึ่งเป็นสถิติที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ สภาวะร้อนระอุครั้งนี้ก็ทำอันตรายอย่างมากฮะ แก่การเรียนหนังสือเนื่องจากกระตุ้นเกิดอาอาการโรคลมแดดซึ่งคลื่นความร้อนยังก่อแรงดันนะครับต่ออุปทานไฟฟ้าบนลูซอนบนเกาะของฟิลิปปินส์อย่างต่อเนื่องนะครับไฟสำรองของดินแดนแห่งนี้ก็ปรากฏว่าเหลือน้อยอย่างเต็มทีนะครับหลังจากโรงไฟฟ้า สิบสาม แห่งต้องปิดปฏิบัติการ นะครับสถานการณ์คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะพุ่ง สี่สิบ องศาเซลเซียสในกรุงเทพมหานครรวมถึงภาคกลางและภาคเหนือของประเทศไทย ก็มีการเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา นะครับสาเหตุหลักๆก็ขณะเดียวกันอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นในอินโดนีเซียนะก็มีประชาชนได้รับผลกระทบเช่นกันนะพบผู้ป่วยเพิ่มเป็นสองเท่าจากระดับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนจากปีก่อนเป็น สามหมื่นห้าพัน คนเลยทีเดียวเท่าตัว นะครับสิงคโปร์นะก็ปรากฏว่าความร้อนอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่อากาศที่ร้อนจัดบางประเทศเนี่ยนะฮะ ก็ สี่สิบห้า เคสในประเทศแห่งหนึ่งจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายนจากการเปิดเผยของมาเลเซีย นะครับก็ปรากฏว่า มีการติดตามเคสต่างๆนะครับมีผู้เสียชีวิตจากโรคแดดจำนวนสองรายไทยเสียชีวิตมากที่สุด สามสิบ รายแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นตอนนี้ น้องหมานะฮะเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเลยนะครับในหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยฮะ พันธุ์ที่มีขนมากอย่างเยอรมันเชฟเพิร์ด นะฮะก็เกิดอาการ heat stroke นะครับคือร้อนจัดไปถึงหมอก็ไม่ทันละปรับว่าปรากฏว่าตับแตกเรียบร้อยฮะตับไตไส้พุงพังเรียบร้อยไม่สามารถ จะทำการแก้ไขได้นั่นหมายความว่าในช่วงระหว่างนี้อากาศที่ร้อนจัดสุนัขเขาไม่มีผิวหนังใช้ในการระบายความร้อนเหมือนมนุษย์นะก็ต้องให้อยู่ในอากาศเย็นเป็นสำคัญนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น